สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำพื้นให้เรียบนะครับพอหลังจากเลือกจุดที่ต้องการได้แล้วเนี่ยก็ให้เคลียร์เศษหินเศษไม้รอบๆออกก่อนนะครับ พอหลังจากที่ทำการเคลียร์หินรอบๆออกไปหมดแล้วนะครับส่วนของที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับก็คือโฮเอาไว้ปรับหน้าดินนะครับแล้วก็หินอีกจำนวนหนึ่งนะครับโดยให้เราเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดที่ต้องการจะทำให้พื้นเรียบนะครับแล้วก็ใช้ไอโฮเนี่ยกดคลิกซ้ายไปครั้งหนึ่ง ปึ๊บแล้วก็คลิกเงี้ยรอบตัวเลยเลยนะครับ โดยพอพื้นตรงนี้เรียบได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ให้ยึดตรงจุดนี้เป็นจุดหลักนะครับในการทำให้พื้นตรงส่วนต่อๆมาเนี่ยเรียบให้เท่ากับระดับนี้นะครับ โดยมันจะมีบางจุดที่เป็นเนินหินอย่างนี้นะครับที่แบบที่เราไม่สามารถขุดอย่างนี้ได้นะครับให้เราใช้ที่ขุดของตัวเองนะครับแล้วก็ขุดลงไปเลยครับโดยตรงนี้มันจะเป็นชั้นหินนะครับ สำหรับคนที่เผลอขุดมากเกินไปนะครับจนมันเป็นรูอย่างเงี้ยก็ให้กดที่โฮนะครับคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น raise ground ยกพื้นขึ้นมานะครับ โดยมันจะใช้หินทั้งหมดสองก้อนนะครับก็ให้กดเพิ่มปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอยกเกินนะครับให้ยกประมาณเนี้ยแล้วก็เอาเปลี่ยนเป็น level ground นะครับแล้วก็ทำการเรียงหน้าดินให้มันกลับมาเรียบเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทำวนไปจนกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเรียบนะครับก็ให้แบบขุดไปก่อนอันไหนนูนก็ขุด ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กบ ถ้าเกิดเป็นรูก็เปลี่ยนเป็นนี้แล้วก็ยกขึ้นนะครับสลับสลับกันไปอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะเรียบนะครับผมสำหรับคนที่เจอปัญหาสร้างบ้านติดภูเขานะครับแล้วไอ้หินเนี่ยมันสูงกว่าเนินที่เราจะทำได้นะครับก็ให้ทำง่ายๆครับก็แค่ขุดไปเรื่อยๆครับ โดยรักษาระยะให้มันเท่ากันตลอดนะครับเนี่ยขุดปุ๊บทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆก่อนอย่างนี้นะครับพอขุดเสร็จแล้วก็กลบให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอปัญหาบ้านคุณอยู่บนเนินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นเนินสูงๆเนี่ยบางคนเป็นเนินแบบปุ๊บสูงมากเลยนะครับก็ให้ใช้อันนี้นะครับ เป็น raise ground นะครับเหมือนเดิมแต่แค่อาจจะไม่ได้เพิ่มจากตรงพื้นมาแต่ให้ไปยืนตรงขอบอย่างนี้นะครับตรงปลายแล้วก็แบบกะเมาส์ให้มันอยู่ประมาณบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับโดยพื้นก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม โดยขั้นตอนจริงเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับก็แค่ให้ให้ไอตอนเริ่มต้นเนี่ยก็แค่เกลี่ยรอบตัวไปก่อนนะครับให้ได้พื้นที่ที่ต้องการแล้วก็ถ้าเกิดเจอเป็นเหมือนที่เป็นรูลงพื้นก็ใช้อันนี้ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เกลี่ยให้กลับมาเรียบอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดเจอโคนหินอย่างเงี้ยแบบเหมือนเป็นนูนๆขึ้นมาทั้งๆที่กลบไปแล้วก็ ให้ใช้ที่ขุดๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกลี่ย ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆสามขั้นตอนนะครับผม เพียงเท่านี้ก็จะได้พื้นที่สวยๆไว้สร้างบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บาย